ฝากกดฟ้า ดา
เมกาเชฟกล้าให้แต่สิ่งที่ดี
พ่อในซอย87มีบ้านผู้นำชุมชนไหมจ๊ะ
มีครับ
อยู่ตรงไหนครับ พี่นำไปหน่อยได้ไหมคิดค่าส่งไหม
ไปส่งให้
อุ้ย <laughs> ขอบคุณครับ
ไม่ต้องเลย
เฮ้ย
คือในนี้บ้านเลขที่จะเป็น239
อ๋อพ่อแค่239แค่นั้น
239 227 237
แล้ว3กว่านี้พ่อไม่ใช่เขต
จะเป็นหมู่บ้านเป็นหลักรู้นะ
อายุเยอะไม่ใช่อย่างเดียวไกลอีกต่างหาก
เนี่ยพอนอนนึกแล้วเหมือนมองงมเข็มในมหาสมุทร
ภารกิจตามหาลูกสาวให้พ่อแดงครั้งนี้ความหินอยู่ที่ระยะเวลาของการพลัดพรากที่ยาวนานกว่า 60 ปีค่ะ รวมถึงข้อมูลสุดท้ายที่พ่อแดงรู้ก็คือลูกย้ายไปอยู่ที่สหรัฐอเมริกา แต่ยังโชคดีค่ะเมื่อข้อมูลล่าสุดพบว่าชื่อของคนที่คิดว่าเป็นอดีตภรรยาของพ่อแดงอยู่ที่บ้านหลังหนึ่งในเขตลาดพร้าว ทีมงานจึงมุ่งหน้าเพื่อไปหาคำตอบว่าลูกสาวของพ่อแดงอยู่ที่ไหน แม้ไม่รู้เลยว่าเป้าหมายที่เรากำลังจะพุ่งชนจะเจอเข้ากับหินหรือนุ่นกันแน่
สุดท้ายก็ต้องหาผู้นำชุมชนหรือเปล่า
แต่การตามหาบ้านในกรุงเทพไม่ได้ง่ายอย่างที่คิดค่ะ ทีมงานวนรถอยู่พักใหญ่จนสุดท้ายก็ต้องหาคนช่วยเพื่อนำทางไปยังบ้านผู้นำชุมชนค่ะ
เธอถามบ้านผู้นำมีคนส่งของอ่ะเขาจะรู้ไหมวะ
ลองถามดูดิ
ไปแล้วคุณพี่
ถามวิน
พ่อในซอย87มีบ้านผู้นำชุมชนไหมจ๊ะ
มีครับ
อยู่ตรงไหนครับ
ผู้นำชุมชน อยู่ต้องเข้าแยก5
แยก5
เข้าแยก5เข้าไปพอตรงเลี้ยวซ้ายจะเข้าชุมชนเลย
ตรงไปเลี้ยวซ้าย
ครับตรงไปก่อน
พี่นำไปหน่อยได้ไหมคิดค่าส่งไหม
ไปไปส่งให้
อุ้ย <laughs> ขอบคุณครับ
ไม่ต้องเลย
เฮ้ย
เซ็ต
ครับผม เนี่ยเหรอบ้านผู้นำ
บ้านประธานชุมชน
อ๋อประธานสวัสดีครับ
ที่ไหนครับ
เข้ามาเนี่ย
อีเต้ยอีจันครับพ่อเป็นรายการตามหาคนพลัดพรากจากกัน
ครับ
จะตามหาบ้านหลังหนึ่ง พ่อ มีพ่อจะตามหาลูกสาว
ครับ
ครับผมแล้วได้ข้อมูลมาว่าบ้านพ่อเขาอยู่บ้านเลขที่อะไรบ้านลูกสาวอยู่
อยู่ในซอยลาดพร้าว87บ้านเลขที่
คือในนี้บ้านเลขที่จะเป็น239
อ๋อพ่อแค่239แค่นั้นใช่ไหม
239 227 237
แล้ว3กว่านี้พ่อไม่ใช่เขต
3 จะเป็นหมู่บ้านเป็นหลักนะนู้นนะผมอธิบายอย่างนี้
8
จันทราสุขก็คือซอยเก่าดั้งเดิมชื่อสมัยก่อนเลย
อ๋อ
นึกออกอย่างฮะแต่หมู่บ้านนี้มีทั้งลาดพร้าวมีทิวสนมรกตหูเยอะแยะมาก
อ๋อในซอย87เนี่ยมีเยอะ
ซื่อตรง
มีโสพลมีอะไร
เยอะแยะมากแต่จันทราสุขที่นี่ที่เดียว
ถ้างั้นเรา
ผมดูแลในนี้27 ไร่กับ200 ตารางวาไม่ได้ดูแลทั้งซอย แต่คนที่รู้จริงอะพวกวิน
ครับ
ขอบคุณนะครับตะกี้เต้ยถ่ายรายการไว้พ่อไม่ติดใช่ไหม
ไม่ติดไม่เป็นไร
โอเคครับผมขอบคุณนะครับ
โอเคขอบคุณครับ พี่คะบ้านเลขที่ อยู่โซนไหนอ่ะ จ้ะ จะอยู่โซนประมาณไหนนอ
มีสองล็อกอ่ะมีล็อก
สองล็อก
มีสามล็อกแค่นี้แหละ
หรอ นะมีแค่สามสองล็อกเหรอคะพี่ อุ้ย
ต้องถามเขาเลยอยู่แยกไหน
ไม่ทราบเลยเหมือนกันรู้แค่ มาจ้ะ จ้ะโอเคไม่เป็นไรขอบคุณครับจะไป เนี่ยหาไม่เจอเนี่ยในลาดพร้าว87อ่ะแม่จ๋า <laughs> ขอบคุณครับขอบคุณ ครับครับ ทำไมไม่มีใครคุ้นเลย300กว่ามี3 ล็อก
โอ้โหรู้จักก็แปลก
เมื่อการวนรถหาบ้านหลังเป้าหมายไม่เป็นผล อีเต้ยอีจันจึงตัดสินใจไปที่ไปรษณีย์เพื่อสอบถามพิกัดที่ตามหาค่ะ
พี่สวัสดีครับตรงนำจ่ายอยู่ตรงไหนล่ะครับ นำส่งใช่ไหมเขาเรียกว่าอะไรนะ
จะไปซอยไหนครับ
จะไปซอย87ครับผมลาดพร้าว87
ต้องขึ้นไปติดต่อที่ชั้น3
ชั้น3ใช่ไหมครับขอบคุณครับ หมดเลยไม่มีใครอยู่เลย
เดี๋ยวอันนี้น่าจะเยอะ
ขอเบอร์กับใคร
ต้องถามที่ข้างล่าง
จะไปตรงไหน
จะไปแถวแถวบ้านเลขที่ ครับนะครับผม ไปวนหาแล้วมันหาไม่เจอ
ในซอยลาดพร้าว87นะคะใช่ลาดพร้าว87
87อะไร
จันทราสุข โอเคขอบคุณครับ
ขอบคุณครับพี่ ถามพี่ไปรษณีย์มาเรียบร้อยแล้วครับอยู่แถวแถวหมู่บ้านแห่งหนึ่งนะในซอย87เดี๋ยวเราลองเข้าไปในซอยนั้นดูนะครับ
เกือบครึ่งวันทีมงานยังอยู่กับการวนรถตามหาบ้านหลังเป้าหมายจนในที่สุดก็เริ่มเข้าใกล้ขึ้นเรื่อยๆ
เดี๋ยวโอเค แล้วทับ40จะอยู่ไหนวะ เดี๋ยวตื่นเต้น แค่ตรงเข้ามาเองนะเว้ยเราตัดไปตัดมา
อันนี้คือในหมู่บ้านเหรอ
ยังไม่เข้าหมู่บ้านอ่ะแต่เราตัดมันไปมานะมาก
เนี่ยหมู่บ้านข้างหน้าเนี่ย
ไม่316 แล้วว่ะ
316 เฮ้ย
แล้วมันต้องย้อนไปงั้นอะ
ต้องย้อนใช่ป่ะเฮ้ยแต่มันมีทับ40นะ
ไหน
เอ้ยไม่ใช่ของเราที่เราหาคือทับ40 แต่นั้นมันไม่มีทับอ่ะ
อ่าใช่
ความพยายามเป็นผลค่ะในที่สุดทีมงานก็ตามหาพิกัดเป้าหมายเจอและนี่คือคำตอบที่เราได้มา ผู้นำชุมชนช่วยทีมงานประสานกับเจ้าบ้านหลังเป้าหมายแต่ทางเจ้าบ้านไม่สะดวกให้ทีมงานเข้าพบหรือพูดคุยเลยค่ะขณะที่ทางผู้นำชุมชนเองก็ยืนยันอีกเสียงว่าตนกับเจ้าบ้านหลังดังกล่าวเท่าที่รู้จักกันมาไม่มีใครพลัดพรากกับใครแน่นอนเมื่อทางความหวังเส้นนี้ไปต่อไม่ได้เราจึงทำได้แค่หอบความผิดหวังกลับบ้านแล้วค่อยหาหนทางใหม่นะคะ และนี่ก็คือคำตอบที่เต้ยอีจันไม่มีแม้แต่โอกาสที่จะได้เจรจากับเจ้าบ้านหลังเป้าหมายเลยค่ะ จึงไม่รู้เลยว่าบุคคลที่เราตามหามาตลอดนั้นจะมีส่วนเกี่ยวข้องกับลูกสาวของพ่อแดงหรือเปล่าและด้วยความเป็นส่วนตัวที่เราเองก็ไม่สามารถก้าวล้ำไปได้มากกว่านี้ภารกิจแห่งความหวังเคสพ่อแดงจึงต้องพับเก็บไว้เท่านี้ก่อนละค่ะ
เขาบอกว่าพ่อแดงไม่ต้องเสียอกเสียใจนะเขาจะมาเลี้ยงพ่อตอนแก่ๆแต่เราก็ไม่ได้คิดอะไรนะคิดอย่างนี้ฟังลูกงั้นก็ตื้นตันแล้วไปเพื่ออนาคตของลูกไป แล้วกลับมาหาพ่อบ้างนะ
แล้วถ้าสมมติวันนี้ลูกสาวดูรายการอยู่อยากจะบอกอะไรไปถึงลูกสาวไหม
บอกพ่อคิดถึงมาก
คิดถึงใครคนนั้น อดีตที่ลืมไม่ลง จะนั่งจะนอนสุดจะปลง คิดถึงแต่ไม่รู้อยู่ไหน
ความคิดถึงที่พ่อแดงเก็บไว้ในใจมาตลอด 60 ปี แม้ตอนนี้จะไม่สามารถส่งไปถึงลูกสาวได้ แต่อย่างน้อยความอัดอั้นในหัวใจก็ถูกปลดปล่อยออกมาบ้างแล้วล่ะค่ะ และยังคงรอวันที่ปาฏิหาริย์มีจริง ให้ลูกสาวได้รับความรู้สึกของพ่อจริงๆในสักวันนะคะ
ฉันอ่อนล้า
อะไรให้พ่อกินครับ ต้มแซ่บกระดูกอ่อนต้มแซ่บกระดูกอ่อนสุดฝีมือนะวันนี้นะ
ปาฏิหาริย์แห่งรัก ที่พลัดพรากนั้น อานุภาพบันดาลฝากกดฟ้า ได้